บรรยากาศของผู้คน ความเรียบง่าย ความเป็นกันเอง เป็นเสน่ห์ของชุมชนครับ ที่สร้างความประทับใจให้กับแขกผู้มาเยือน และถ้าวันหนึ่งชุมชนของเราต้องกลายเป็นสถานที่รวบรวมสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ไม่มีการจัดการขยะที่ถูกต้อง รวมถึงซากเหลือจากการถอดแยกอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งส่งผลเสียต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเรื่อยๆ จนไม่มีใครอยากมาเยือน จากปัญหาที่เกิดขึ้นครับ โดยเฉพาะขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นในทุกๆวัน เราจึงให้ความสำคัญกับขยะอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้คุณภาพชีวิต คุณภาพของสิ่งแวดล้อม และบรรยากาศที่ดีกลับคืนมาดังเดิม
และขอเปิดกิจกรรมรับคืนซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ณบัดนี้ขอบคุณครับ
ปัญหาที่เราไม่เคยละทิ้งครับ จึงเกิดความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่ของภาครัฐและเอกชน ผ่านโครงการศึกษาวิจัย จำลองกระบวนการการจัดการซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ครับ เราพาคุณมาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดที่ใช้เป็นพื้นที่จำลองบทบาทสมมุติแห่งที่สอง ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน มุ่งให้เกิดการนำกลับมาใช้ใหม่อย่างเป็นรูปธรรม ยั่งยืน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ Digital We Manifest เทคโนโลยีดิจิทัลที่ช่วยให้เราสามารถติดตามซากเครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อความโปร่งใสและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ การให้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และการทดลองปฏิบัติจริง จึงถือเป็นสัญญาณที่ดีครับ ที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาสิ่งแวดล้อม ด้วยความเข้าใจและถูกต้องตามกระบวนการ และที่นี่ครับคือตำบลแดงใหญ่ อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ พื้นที่ที่ใช้เป็นพื้นที่จำลองบทบาทสมมุติแห่งที่สองของประเทศไทย ที่ทางภาครัฐและเอกชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนความรู้ให้กับคนในชุมชน ที่มีอาชีพรับซื้อของเก่าเป็นหลัก บุคคลที่มีความรู้ความสามารถมีความชำนาญในการคัดแยกขยะ คงจะดีไม่น้อยครับ ถ้าเราสามารถเติมเต็มความรู้ และผลักดันให้อาชีพนี้มีมาตรฐานเทียบเท่าระดับสากล และนี่ครับคือสิ่งที่โครงการศึกษาวิจัยจำลองกระบวนการการจัดการซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กำลังดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับ เราแลกเปลี่ยนความรู้ที่ถูกต้องแก่คนในชุมชน เราสนับสนุนอาชีพให้มั่นคง แข็งแรง และยั่งยืน เรานำเสนอเทคโนโลยี Digital We Manifest เพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคและผู้ประกอบการในยุคดิจิทัล ทุกสิ่งที่เราร่วมกันทำทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชน ไม่ใช่เพียงพื้นที่จำลองบทบาทสมมุติ แต่นี่คือความตั้งใจที่ทำให้เกิดระบบการจัดการซากขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกต้องตามกระบวนการ ขยายออกไปในทุกพื้นที่เพื่อความยั่งยืนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสุดท้ายครับ เราจะได้บรรยากาศและชุมชนที่น่าอยู่ของเรากลับคืนมา มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับ